สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยในคลิปนี้ เรื่องของกุญแจรีโมทรถยนต์แบตเตอรี่หมดทำอย่างไรดี ใช้เอง เปลี่ยนเอง ใช้เงินค่าเปลี่ยนนิดเดียวเท่านั้นเอง เราทำได้ ท่านทำได้ ทุกๆคนก็ต้องทำได้ ดูให้จบทำได้เลย รีโมทรถยนต์ส่วนมากทั่วๆไปจะเหมือนกัน แต่แบตเตอรี่เราต้องดูว่าข้างในเขาใช้แบตเตอรี่เบอร์อะไร ส่วนเครื่องมือนี้ก็เพียงแต่ใช้ไขควงธรรมดา หรืออาจจะใช้ไขควงสี่แฉก ซึ่งในกรณีที่รีโมทบางตัว จะมีตัวล็อกด้วยสกรูตัวเล็กๆ ครับ นี่คือฐาน นี่คือรีโมทและฐานที่เราใช้แล้ว กุญแจจะอยู่ในสภาพที่เราเสียบเอาไว้ ถอดได้ ดึงออกก็ได้นะครับ อยู่ในรีโมทสามารถดึงออกได้ มีเท่านี้เองนะครับ ที่เราจะต้องใช้ครับ ไม่มีอะไรนี่แบตเตอรี่ สิ่งที่ผมใช้ไว้แล้ว เมื่อหลายปีก่อน เก็บเก็บไว้เป็นสำรองไว้ดูรหัสเบอร์โค้ด นี้ซื้อมาใหม่ หนึ่งแผงจะมีหก หกชิ้น หกก้อน ก็ประมาณร้อยกว่าบาท เซเว่นก็มีขาย อมรก็มีขาย เฉลี่ยแล้วประมาณก้อนละยี่สิบหกบาทนะครับ ส่วนตัวกุญแจสังเกตดู สกรูไม่มีปิดที่ฝากล่องแล้ว ไม่มีตัวล็อกก็เลยแงะได้ เพราะรุ่นนี้จะไม่มีของ อีซูซุนี่ไม่มี รุ่นมิซูบิชิจะมีที่ล็อกที่ฝากล่องครับ เราก็แงะมาง่ายๆ แล้วก็สังเกตดูครับ มันไหนบวกไหนลบ ใส่ให้ถูกใส่ให้ต้องครับ เบอร์เดียวกัน เบอร์เดียวกัน ดูบวกดูลบให้ดีแล้วก็แงะออกมา แงะฐานออกมาเตรียมแกะฐานมาใส่ครับ แกะฐานมาใส่ ฐานใหม่ๆก็ละยี่สิบหกบาทโดยเฉลี่ยแล้ว อันนี้ซื้อมาจากร้านที่เซเว่น เข้าไปเซเว่นก็เจอละ เยอะแยะ ถ้าเราไปเปลี่ยนที่ ที่ตามร้านตามห้าง สองร้อย <laughs> ยังต่ำๆเลย สองร้อยบาท นี่ยี่สิบหกบาทท่านก็ทำท่านเองได้นะครับ ไปเปลี่ยนกุญแจที่ตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวสำรองทั้งตัวที่เก็บรีโมทเอาไว้ที่บ้าน ไปเปลี่ยนทั้งคู่เลย ก็อาจจะหมดได้ มันใช้อายุเวลานานพอสมควร เบอร์ที่เขาใช้เบอร์นี้ของ อีซูซุ ที่ใช้อยู่นี่ มันเป็นเบอร์ที่ท่านเห็น เดี๋ยวผมดูใกล้ๆกล้อง นี่นะครับ ดูรหัสครับ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง เลยเนี่ยนะครับ สามโวลต์ เปลี่ยนให้ตรงกันนะครับ ขั้วบวกขั้วลบใส่ให้ตรงกัน ไม่ได้ยากกินเลยเลย หลังจากนั้นเราก็แงะออกมา แงะค่อยๆเอาฐานออกมา ครับแงะถ่านมา วางให้ตรงเหมือนเดิม นะแล้วใส่ก็ใส่ให้ตรงดำเหมือนเดิมมีลบมีบวกดูสังเกตให้ดีส่วนมากบวกจะหงายขึ้นมา เอาใส่ขึ้นมาละ พอใส่แล้วนะครับ อืม เรียบร้อย นี่ใช้มานานพอสมควรทดสอบดู มีไฟขึ้นแสดงว่า วงจรเขาถูกต้องละ วงจรถูกต้อง เสร็จแล้วก็ปิดฝา จะมีคลิปล็อก กดให้ดังแป๊ะ นะครับนี่เข้าแล้ว เข้าแล้ว เรียบร้อย ยี่สิบหกบาท ใครๆก็ทำได้ ไม่ได้ยากเย็นเลย ต้องไปจ้างใครก็ทำ ทำเองได้ ครับ โอเคนะครับหวังว่าทุกท่าน คงจะ ใช้งานได้หลังจากดูคลิปนี้ให้จบ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย ทำกันง่ายๆไม่ต้องเสียตังค์ แต่อย่าลืมนะครับถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่น อาจจะมีตะปูสกรูไดเวอร์ ขันไว้ที่ฝากล่องอาจจะมีโลโก้ติดบังไว้ติดติ๊กเกอร์ติดบังไว้ แงะออกมาก็ถอดเปลี่ยนได้ ไม่ใช่งานใหญ่โตงานง่ายๆ ครับก็คลิปนี้ ก็คนดูแล้วก็ต้องทำได้ ท่านคลายล็อกเอาไว้อย่าลืมล็อกนะครับรถของท่าน เดี๋ยวทำรีโมทเสร็จรถไม่มีล็อกขอขอบคุณสวัสดีครับอย่าลืมนะครับพี่กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ขอพลังกำลังใจหน่อยครับ